โอ้มีถ่ายเอกสาร มีความเรียบร้อย นะครับมี ความใจดีอยู่ในตัว เช็คดูแอลกอฮอล์ข้างล่าง2 ขวด
เลยนะครับออกไปเลยนะครับออกไปเลย ครับสวัสดีนะครับครับขออนุญาตถอดแมสนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวเขตเลือกตั้งที่4นะครับวันนี้ เราต้องขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ให้ความช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนท่านเองนะครับท่านมีความอยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทุกคนนะครับการแจกของนั้นแน่นอนนะครับพี่น้องทุกคนมีความได้รับความเดือดร้อนกันทุกทั่วหน้านะครับณปัจจุบันนี้นั้น เฮีย วิชิตกับคุณกาญจนานะครับในฐานะนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีและใจบุญนะครับที่อยากช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับและผมเองนะคือส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือในการเรื่องของการประสานงานต่างๆในหน่วยงานของรัฐนะครับเพื่อให้ดำเนินการให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นนะครับเฮียวิชิตนะครับกับคุณกาญจนาเนี่ยยังมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับท่านโอกาสหน้าเนี่ยท่านจะแจกให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีเยอะนะครับ ที่นำแมสก็ดีนะครับทางพลตำรวจโทคณวิทย์ ธูปกระจ่างในนามทีมงานคนรักปทุมนะก็นำแอลกอฮอล์นะครับมามอบให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในความห่วงใยนะครับจากท่านพลตำรวจโทคณวิทย์ ธูปกระจ่างและก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ก็มีข้าวสารนะคะแล้วก็เป็ดพะโล้1ตัว แล้วก็แตงโมค่ะแล้วก็เจลของท่านพันตำรวจโท คำรณวิทย์ ธูปกระจ่างค่ะโดยฟาร์มอนุเคราะห์ร่วมมาร่วมกับงานนี้ด้วยค่ะแบ่งปันให้กับพี่น้องประชาชน ระหว่างที่เกิดภาวะวิกฤต โรคโควิด -19 นี้ก็เลยอยากจะแบ่งปันให้ก็โดยมีข้าวสารมีเป็ดพะโล้มีแตงโม แล้วก็มีแมสมีเจลแอลกอฮอล์ค่ะ หลานสาวตังมาแจกให้กับผู้ยากไร้นิดๆหน่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ